สวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนจ้า วันนี้ย่านัดพามากินก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินสดร้อนๆเนาะค่ะเนาะอากาศสิหนาวๆพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันซ้ำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะค่ะแต่ยายก็เอาลูกชิ้นปลาใส่พี่น้อง ต้มน้ำซุปกระดูกหมูแซ่บๆนัวๆค่ะ มาค่ะมามาสดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆน้ำกันจ้า กินก๋วยเตี๋ยวบ่มีผักค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อซ้ำบักไงเลยพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ เนื้อสดพี่น้อง ย่าเนื้อสดไปมักเนาะค่ะ เนื้อสดกับตับพี่น้องล้างดีๆสำหรับตับหมูเนาะค่ะ <coughs> แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง อันเส้นก๋วยเตี๋ยวกับวุ้นเส้นใส่กันเนาะค่ะสิได้กินว่าพี่น้องคีบไม่แต่เกียบว่าเป็น เสียดายแต่บ่มีผักค่ะพี่น้องผักสลัดก็บ่ได้ซื้อมาเนาะค่ะเนาะกินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ ครบเครื่องอยู่พี่น้อง ใส่กระเทียมเจียวสำหรับพี่น้องแซ่บอยู่ค่ะ อากาศหนาวๆสดร้อนๆพี่น้อง ย่ายขีบไม่แต่เกียบบ่ถนัดหรอกค่ะพี่น้อง ซุปเปอร์นูเดิล ถ้วยนี้ค่ะแม่น ผู้กินบ่จุพี่น้องกินได้สามคนนะจ๊ะแต่ยายกินผู้เดียวพี่น้อง แซ่บคือเก่าจ้ะ เนื้อสดมันสิเด้งดึงเด้งดึงพี่น้องย่ายไปมักไว้แต่เมื่อวานนี่จ้ะพี่น้อง ใส่ตับนั่นค่ะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง แม่ตะเกียบของกินนี่ใส่เป็นพี่น้องค่ะแม่ตะเกียบบ้านเฮาเป็นไม้ไผ่เฮ็ดอันง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้อง คีบง่ายกว่าอันนี้เด้ ยายว่า เสียดายบ่มีผักกับ พริกสดเนาะพี่น้องโอ้พริกจี้กับกะปิเนาะค่ะมันจังเข้ากันพี่น้อง ผักโหระพาเนาะค่ะ แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง ซ้ำใหญ่กินบ่หมดดอกค่ะพี่น้อง สิกินให้อ่านกินหมดอยู่ดอกค่ะเว้าผิดพี่น้อง สิกินให้จบคลิปคือสิบ่หมดดอกค่ะแต่ว่าให้กินต่อคือเก่าพี่น้อง แซ่บค่ะ เพื่อจะได้กินพี่น้อง เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเส้นอืดหมด คือจะตั้งมุมกองได้เนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดอีหยังก็ได้เงงๆงๆสมชื่อว่าเป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ <coughs> กินต่อคือเก่าจ้ะพี่น้องย่านย่านาสิฝากไว้สำหรับเด้อจ้าคลิปนี้ เฮ็ดยาวหลายกะ โดนเนาะค่ะเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ